ท่านได้รับฟังค่ะ ท่านบอกว่าจินตนาการของผู้สร้าง
ก็ยังเป็นคำประพันธ์นะคะ หวังว่าคนประจักษ์เล็งเห็น
ปัญญาสุวรรณจักรซึ่งท่านเนี่ยก็
หางแมวบุรีนะคะ ซึ่งก็ยังผ่านหรือว่าได้
ในสถาบัน อำเภอแก่งหางแมว
ที่ตรงนี้มันมันเหมาะที่จะสร้างเมืองเล็กๆเป็นคุ้มเล็กๆให้ให้สำหรับแขก ที่เดินทางมาได้เป็นจุดเบรกเพื่อจะไปต่อที่อื่น อย่างน้อยเนี่ย อาจารย์คิดว่าสาริกาบุรีเนี่ยจะมาเติมเต็ม เดี๋ยวจะเป็นส่วนหนึ่งของนครนายกที่จะพาคนมา คำที่เจริญแล้วเนี่ยมันเหมือนว่าอาจารย์พูดเมื่อกี้
เกียรติ
ขอบคุณท่านนาวาอากาศโท
ขอบพระคุณท่านผู้
ท่านอำพล อังคภากรกุล ผู้ขอบพระคุณคุณนิสารัตน์ รัตนสร้อย เจ้าของกิจการรัตนบุรีจันทบุรีโฮมสเตย์
เราขับเคลื่อนไปใน สองปัจจัยหลักอันนี้ ซึ่ง ดังนั้นการที่ทางท่านผู้บริหารของ สาริกาบุรีนครนายกเนี่ย ได้ มาดำเนินการกิจการนะฮะ
ลิกาบุรีนครนายกเมือง เพื่อแสดงความ รุ่งเรือง ความงดงาม แสดงความยินดีให้กับเจ้าของ